ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรมาคำนวณหวยให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็จะเป็นสูตร2ตัวล่างนะครับ4ชุดตรงๆนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับ สูตรนี้ก็คำนวณย้อนหลังเป็นสถิตินะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ5งวดนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับผม2ตัวล่าง4ชุดสูตรใหม่นะครับ4ชุด4คู่นะครับ ในการคำนวณนะครับสูตรนี้นะครับเราจะใช้หลักแสนนะครับผม บวกหลัก10บนนะครับบวกหลัก10ล่างนะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับ บวก6คงที่นะครับ ผลลัพธ์นะครับบวกด้วย3นะครับ แล้วก็หลักพันนะครับบวกหลัก10บนนะครับบวกหลัก10บนนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับบวก8คงที่นะครับ ผลลัพธ์นะครับบวกด้วย2นะครับผม ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ บางตัวก็เขียนไม่ถนัดนะครับผมนะครับทำให้ดูไม่ ชัดเจนนะครับผม นะครับอันนี้คือเลข2นะครับบวกด้วย2นะครับ นะครับก็มาดูกันเลยนะครับ หลักแสนนะครับผม หลักแสนก็คือเลข7นะครับ บวกหลัก10บนนะครับ10บนก็คือเลข0นะครับ บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข9นะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลข4นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ในการคำนวณนะครับก็จะมีอยู่5หลักนะครับที่นำมาบวกกันนะครับ สำหรับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม7บวก0บวก9บวก4บวก6นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 26นะครับ แล้วก็จะได้เลข6นะครับมา1ตำแหน่งนะครับผม6บวก3นะครับก็จะได้9นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลข1นะครับ บวกหลัก10บนนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข0นะครับ0นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับ หน่วยบนก็คือเลข3นะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างก็คือเลข4นะครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ในการคำนวณนะครับก็จะมีอยู่6หลักนะครับที่นำมาบวกกันนะครับผมนะครับ สำหรับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม1บวก0บวก0บวก3บวก4บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ16นะครับ แล้วก็จะได้เลข6นะครับมา1ตำแหน่งนะครับผม6บวก2นะครับก็จะได้8นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมด4ตัวครบ นะครับ ก็จะมาจับคู่นะครับผมก็จะได้6 6นะครับ68นะครับ96นะครับ98นะครับผม นะครับก็ได้ทั้งหมด4ชุดนะครับ4คู่นะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับผม2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ9 8นะครับ ก็ถือว่าตรงๆเลยนะครับผม ต่อไปนะครับงวดต่อไปนะครับหลักแสนนะครับผม ก็คือเลข8นะครับ บวกหลัก10บนนะครับ10บนก็คือเลข3นะครับ บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข9นะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลข8นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ8บวก3บวก9บวก8บวก6นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ34นะครับ เราก็จะได้เลข4นะครับมา1ตำแหน่งนะครับ4บวก3นะครับผมก็จะได้7นะครับอีก1ตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลข5นะครับ บวกหลัก10บนนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข3นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลข8บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลข8นะครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ8บวก3บวก3บวก8บวก8บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ35นะครับ แล้วก็จะได้เลข5นะครับมา1ตำแหน่ง นะครับ5บวก2นะครับก็จะได้7นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมด4ตัวครบนะครับผมก็จะมาจับคู่นะครับ ก็จะได้4 5นะครับ4 7นะครับ7 5นะครับ7 7นะครับ นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมด4ชุด4คู่นะครับผม นะครับ ผลที่ออกนะครับผม2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ7 7นะครับ นะครับก็ถือว่าเข้าตรงๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับ หลักแสนก็คือเลข5นะครับ บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข4บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข7บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลข7บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ5บวก4บวก7บวก7บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ29นะครับ แล้วก็จะได้เลข9นะครับมา1ตำแหน่งนะครับ9บวก3นะครับผมก็จะได้12นะครับผมแล้วก็จะได้เลข2นะครับมาอีก1ตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลข3นะครับ บวกหลัก10บนนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข4นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลข6บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลข7แล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ3บวก4บวก4บวก6บวก7บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ32นะครับ แล้วก็จะได้เลข2นะครับมา1ตำแหน่งนะครับผม2บวก2นะครับก็จะได้4นะครับอีก1ตำแหน่งนะครับ ก็จับคู่นะครับผมก็จะได้92นะครับ94นะครับ22นะครับ24นะครับ ครับก็ได้ทั้งหมด4คู่4ชุดนะครับผม ผลที่ออกนะครับผม2ตัวล่างนะครับในงวดนี้นะครับก็คือ2 2นะครับ ก็เข้าตรงๆเลยนะครับผม งวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับผมก็คือเลข0บวกหลัก10บนนะครับ10บนก็คือเลข9นะครับ บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข2บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลข2นะครับ บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ0บวก9บวก2บวก2บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ19นะครับผมเราก็จะได้เลข9นะครับมา1ตำแหน่งนะครับ9บวก3นะครับก็จะได้12นะครับก็จะได้เลข2นะครับมา1ตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลข1บวกหลัก10บนนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข9นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับ หน่วยบนก็คือเลข5นะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลข2นะครับ แล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ1บวก9บวก9บวก5บวก2บวก8นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ34นะครับ นะครับแล้วก็จะได้เลข4นะครับมา1ตำแหน่งนะครับ4บวก2นะครับก็จะได้6นะครับอีก1ตำแหน่งนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมด4ตัวครบ นะครับผมก็จะมาจับคู่นะครับก็จะได้94นะครับ96นะครับ24นะครับ26นะครับผม นะครับก็ได้ทั้งหมด4ชุด ครบนะครับผม ครับผลที่ออกนะครับผม2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ2 4นะครับ นะครับก็ถือว่าเข้าตรงๆนะครับ งวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับผมก็คือเลข8บวกหลัก10บนนะครับ10บนก็คือเลข6บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข2นะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลข4นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ8บวก6บวก2บวก4บวก6นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ26นะครับ ผมแล้วก็จะได้เลข6นะครับมา1ตำแหน่ง นะครับ6บวก3นะครับก็จะได้9นะครับอีก1ตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลข1นะครับ บวกหลัก10บนนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข6นะครับบวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลข7บวกหลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างก็คือเลข4นะครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ1บวก6บวก6บวก7บวก4บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ32นะครับ เราก็จะได้เลข2นะครับมา1ตำแหน่งนะครับ2บวก2นะครับผมก็จะได้4นะครับอีก1ตำแหน่งนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดก็4ตัวครบนะครับผมก็จะมาจับคู่ นะครับก็จะได้6 2นะครับ6 4นะครับ9 2นะครับ9 4นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมด4คู่ครบนะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับผม2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ6 4นะครับ นะครับก็ถือว่าเข้าตรงๆนะครับ สูตรนี้นะครับก็คำนวณย้อนหลังนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นสถิตินะครับ5งวด นะครับผม ก็5งวดนี้ก็ถือว่า เข้าทั้งหมดทุกงวดนะครับ เข้าตรงๆนะครับผม นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน นะครับ ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่1กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2563 นะครับ นะครับหลักแสนนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับหาผลลัพธ์นะครับผมก็คือเลข5นะครับ บวกหลัก10บนนะครับ10บนก็คือเลข6นะครับ บวกหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็คือเลข6นะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลข4แล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ5บวก6บวก6บวก4บวก6นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ27นะครับ ผมแล้วก็จะได้เลข7นะครับมา1ตำแหน่งนะครับผม7บวก3นะครับก็จะได้10นะครับ เราก็จะได้เลข0นะครับอีก1ตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักพันนะครับ หลักพันที่จะนำมาบวกกันนะครับ ก็คือเลข6นะครับ บวกหลัก10บนนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข6บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลข7บวกหลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างก็คือตัวนี้นะครับผม เลข4นะครับ แล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ6บวก6บวก6บวก7บวก4บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ37นะครับ เราก็จะได้เลข7นะครับมาอีก1ตำแหน่งนะครับผม7บวก2นะครับก็จะได้9นะครับ ผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมด4ตัวครบ นะครับผมก็จะมาจับคู่นะครับก็จะได้77นะครับ79นะครับ07นะครับ09นะครับ นะครับก็ได้ทั้งหมด4คู่4ชุด ครบ นะครับผม นะครับก็รอลุ้นนะครับรอผล นะครับในงวดวันที่1มิถุนายน ขออภัยนะครับในงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2563 นะครับ นะครับจะมาหรือไม่นะครับผมจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับผม 77 79 07 09 นะครับ สูตรทุกสูตรนะครับ ก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม นะครับ ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ